ครับ สวัสดีครับกับผมนายชยุตม์ ลิมพะสุต รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สามสอง หมู่เรียน หกสิบสามทับสองสาม วันนี้มาเสนอ ผลงานการวิจัยเรื่องการศึกษาการสกัดน้ำมันหอมระเหยจาก โหระพา โดยใช้ การกลั่นแบบใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟนะครับ ของวรพจน์งามชมพูและ ศิวดลกัญญาคำครับ ปัญหาและวิจัยการสำคัญนะครับ ก็คือ ประสงค์เพื่อศึกษาการกลั่นน้ำมันหอมระเหย และก็ใบโหระพาโดยใช้เทคโนโลยีการกลั่นแบบใช้ไอน้ำ ร่วมกับ คลื่นไมโครเวฟนะครับ และทำการเปรียบเทียบกับกรณีการกลั่นโดยใช้ไอน้ำอย่างเดียวแบบดั้งเดิม ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการประโยชน์เนี่ย มากต่อการพัฒนาเทคโนโลยีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และสามารถใช้งานได้จริงและ พาณิชย์ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นความเกี่ยวข้องระหว่างงานวิจัยและเอกสารเกี่ยวข้องครับ ก็คือเพื่อสกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาโดยใช้การกลั่นแบบใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟ น้ำมันหอมระเหยที่พัฒนาขึ้นประกอบด้วยสามหลักๆคือ ชุดกลั่นน้ำมันหอมระเหย ชุดผลิตไอน้ำ แล้วก็ชุด ควบแน่นของน้ำมันหอมระเหยครับ เพื่อศึกษาศักยภาพเทคนิคการสกัดนี้ สมรรถภาพกระบวนการกลั่นเนี่ยก็จะมีความแบบใช้ไอน้ำแล้วก็คลื่นไมโครเวฟจึงถูกเปรียบเทียบกระบวนการกลั่นอย่างเดียวแบบดั้งเดิมผลการศึกษาพบว่า กระบวนการกลั่นเนี่ยแบบใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟเนี่ยกระบวนการกลั่นใช้ไอน้ำเนี่ยอย่างเดียว สามารถผลิตน้ำมันหอมระเหยได้ ปริมาณที่ใกล้เคียงกันครับ ต่อไปจะเป็นกรอบแนวคิดสมมติฐานนะครับ เนื่องจากน้ำมันหอมระเหยเนี่ย โหระพาเนี่ยมีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วก็จึงสรรพคุณในการนวดแก้เมื่อยล้ากับการสดชื่น คือในปัจจุบันเนี่ยกระบวนการเนี่ย ที่ง่ายก็มาซับซ้อน แล้วก็การกลั่นน้ำมันหอมระเหยเนี่ยใช้แบบไอน้ำหรือคือกับเครื่องไมโครเวฟโดยสามารถลดเวลาการกลั่นได้ลงได้ แล้วก็ไมโครเวฟทะลุทะลวงวัตถุแล้วก็ถูกดูดกลืนจากโมเลกุลของน้ำแล้วก็องค์ประกอบของพืชได้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ตัว แบบแผนงานวิจัยนะครับ ก็คือ บนภาพทางซ้ายมือจะเป็น ระบบการกลั่นน้ำหอมระเหยจากไฟโหระพา แบบใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟ นะครับ แล้วก็ข้างขวาเนี่ยก็จะเป็น ภาพถ่ายของระบบการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับจะเป็น อันนี้จะเป็นลักษณะขั้น ชั้นน้ำหอมระเหยที่ออกมานะครับ ก็คือ ลักษณะของมันจะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นใสๆแล้วก็ข้างบนจะเป็นขุ่นๆนะครับ อ่า เอาอ่าเอาทำการทดลองก็คือใช้การกลั่นใช้ไอน้ำก็คือไมโครเวฟเนี่ยทางการเปรียบเทียบ ซึ่งเราจะเห็นได้ความแตกต่างของตัว จะเห็นได้ชัดนะครับอ ของการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพา ครับ อันนี้จะเป็นผลการวิจัยตารางเปรียบเทียบนะครับ ก็จะมีกระบวนการกลั่นเปรียบเทียบก็จะมี ช่องตาราง กระบวนการกลั่นปริมาณใบโหระพาที่ใช้ในการกลั่นนะครับ แล้วก็สภาวะการทำงานของน้ำมันหอมระเหยปริมาณ ปริมาณน้ำมันหอมระเหยปริมาณสูงสุด ก็ปริมาณน้ำมันหอมระเหยกะต่อกรัม แล้วก็ ไว้ใช้การกลั่นแล้วก็พลังงานในการกลั่นครับอันนี้จะเป็นตารางเปรียบเทียบสภาวะเหมาะสมในการกลั่นน้ำมันหอมระเหยนะครับ เอส ดี สองกิโล แล้วก็อัตราการจ่ายไอน้ำที่ที่ประมาณสี่กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน เอส ดี อยู่ที่ประมาณสองกิโลนะครับก็อัตราการจ่ายไอน้ำอยู่ที่สองกิโลต่อชั่วโมง ก็กำลังไมโครเวฟที่สี่ร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นสรุปผลการวิจัยนะครับ จากการศึกษาการกลั่นน้ำมันหอมระเหยจากใบโหระพาจากไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่ากระบวนการกลั่นใช้ไอน้ำกับคลื่นไมโครเวฟและกระบวนการกลั่นจะใช้ไอน้ำอย่างเดียวเนี่ย สามารถผลิตน้ำมันหอมระเหยได้ปริมาณใกล้เคียงกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบเวลาที่ใช้ในการกลั่นกับทั้งสองกระบวนการพบว่าการกระบวนการกลั่นใช้ไอน้ำกับคลื่นไมโครเวฟเนี่ย ใช้เวลาใน กลั่นน้อยกว่ากระบวนการกลั่นแบบใช้ไอน้ำอย่างเดียว ด้วยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่ลดลงเท่ากับ สามสิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเปรียบเทียบ กับการใช้พลังงานไฟฟ้าในการกลั่นพบว่ากระบวนการกลั่น แบบใช้ไอน้ำ กับคลื่นไมโครเวฟใช้ในพลังงานไฟฟ้าต่ำกว่ากระบวนการกลั่น แบบใช้ไอน้ำอย่างเดียว โดยคิด เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงเท่ากับ สามสิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง การกลั่นใช้ไอน้ำร่วมกับคลื่นไมโครเวฟใช้เวลาในการกลั่นที่น้อยกว่าครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ